สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวหยอง Channel ครับผม แซ่บเสยครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ด ย่างกระดูกข้างหมูเนาะ ย่างซี่โครงหมู โอเคครับ นี่ก็สิปรุงซะก่อน วิธีการหมักก็บ่มีหยังหลายครับ ซอสฝาเขียวเนาะ ใส่เข้าไป จึ๊ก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  บ่ต้องใส่หลายดอกครับ ใส่พอดี มันสิเค็ม สูตร อันนี้สูตรบ่าวหยองเด้อนี่ แล้วก็อิหยังนี่เขาเอิ้น ซอสหอยนางรมว่าซั่น แล้วก็ใส่รสดีเข้าไปจักหน่อย อย่าโลเด้ <laughs> ห้ามโล โอเค ประมาณนี้แหละ ใส่ชูรสเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลายอันชูรสนี่ โอเค ทำการหมัก โอเคครับ เฮาบ่มีถุงมือ เฮาก็นี่แหละครับ เอาถุงยางนี่แหละครับ คนคนคนโลดเฮาบัดนี้ คนให้มันเข้ากันโลด เฮ็ดง่ายๆ เบิ่งทรงคือสิบ่พอซอสหอย ใส่อีกจักหน่อย <laughs> กุกจำเป็นครับพี่น้อง ฝาเขียวอีกจักหน่อย ชูรสพอแล้ว มันสินัวเลิกโพด มันสิหัวล้าน อันนี้มันสูตรกับข้าวนะครับ สูตรกับแกล้ม <laughs> มาตรฐานคือเก่า แซ่บเสย โอเค โอเค ลางคนเพิ่นก็ใส่กระเทียมเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ดอก เฮาสูตรกับแกล้มครับ <laughs> บางคนเพิ่นก็ใส่กระเทียมครับ แต่ว่าบ่าวหยองเป็นคนแพ้กระเทียม ก็เลยบ่ได้ใส่เนาะครับ โอเคครับ ดังไฟกันครับพี่น้อง นี่ล่ะ ติดบ่บุนี่ <laughs> อึบ แน่ โอ้ย บ่ติดดอกคือทรงนี่ ไปจูใหม่ ติดเด้อ ติดเด้อ โอ้ย ดับซ้ำ เอามาใหม่ เฮ็ดได้สิติดล่ะพี่น้อง มันบ่มีแนวอ่อยจั่งซี้ล่ะครับ สูตรบ้านๆ เนี่ย เสร็จเฮาบัดนี้ เสร็จแท้ เสร็จแท้ เสร็จแล้วแท้ ติดบ่น้อพี่น้อง ควันหอมๆ อยู่ข้างล่างพุ้นบัดนี้ ต้องติดแล้วแม่เนาะ เอาละสิ ติดแล้ว สูตรนี้บ่ใส่เกลือก็บ่คาวครับพี่น้อง คันใส่เกลือมันสิเค็ม เค็มจั่งใดดอก บ่าวหยองบ่มัก บ่าวหยองก็เลยบ่ใส่ครับ ในที่สุดไฟเฮาก็ติดแล้วครับพี่น้อง แซ่บเสยจักหน่อยนี่หั่น <laughs> มาตรฐาน ไฟมันแดงได้ที่แล้วครับพี่น้อง มันฮ้อนโพด มันแฮงโพด เฮาก็เอาขี้เถ้าใส่ ให้มันเบาลง ก่อนเฮาสิย่างเนาะ ก่อนเฮาสิย่างเอาขี้เถ้าใส่ซะก่อน ไฟมันแฮงโพด มันสิไหม้ก่อนสุก โอเคบ่วะ โอเคแล้วบัดนี้ โอเคหรือยังจ๊ะ โอเคแล้ว โอเคแล้ว วับเข้าให้ โอ้โห ใส่ละ เอามัดไว้ใส่ละ นี่ครับ มาตรฐานเลยงาน เอาซี่โครงก่อนนะจ๊ะ เอาท่านี่เด้อ การย่างซี่โครง เอาท่าที่มันมีเนื้อลงไปก่อนเนาะ ท่าหนังติด เอาไว้ข้างบน นี่ขาวๆ นี่ ท่าหนังติดนี่ ขาวๆ นี่ เอาไว้ข้างบนก่อนนะ วิธีย่าง มันจั่งสิบ่ไหม้ บางเทื่อเฮาเผลอนะ โอเคครับ รอมันสุกซั่นตั๊วบาดนี้ โอ้ ถืกไฟปุ๊บหอมปั๊บโลดวะพี่น้อง มาตรฐาน ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว หอมบ่ครับ หอมบ่ สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง ยาฮู พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อพี่น้อง แล้วละบัดนี้ แล้ว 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 หั่น ตาแซ่บ ตาแซ่บ เอามือนี่แหละ กินเอง แซ่บเสย บ่ได้เฮ็ดขาย มือลุยโลด เอา ส่ำนี้ละ มา มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ก็สิประมาณนี้แหละครับ ย่างกระดูกข้างหมู โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.